ทำอย่างไรนะครับที่จะสามารถดึงดูดผู้มุ่งหวังเข้ามาหาเราได้ และก็เป็นผู้มุ่งหวังที่ดีที่สุดและมีคุณภาพที่สุดนะครับ โดยการที่เราเนี่ยไม่ต้องเอ่ยปากชวนใคร แต่ผู้มุ่งหวังคนนั้นนะครับ สามารถทักเข้ามาหาเราโดยอัตโนมัติ และก็เป็นผู้มุ่งหวังที่มีรายชื่อแบบยอดเยี่ยมนะครับ ในวันนี้ครับผมจะมาสอนวิธีการในการทำการตลาดเครือข่ายที่สามารถสร้างรายชื่อให้กับเราเนี่ยที่มีผู้มุ่งหวังที่มีคุณภาพชั้นดีนะครับ แล้วก็เขาเองเนี่ยต้องการที่จะทำธุรกิจกับเรา แล้วก็เข้ามา ร่วมโอกาสในการทำธุรกิจกับเราเช่นเดียวกันครับ สวัสดีครับ ผมชื่อคุณ CHAIY NAPHAT นะครับ เป็นที่ปรึกษาในส่วนของการทำธุรกิจออนไลน์ และก็ธุรกิจเครือข่าย ในวันนี้ครับผมจะมาแบ่งปันวิธีการในการสร้างรายชื่อในในการทำธุรกิจเครือข่าย ไม่ว่าจะคุณจะเป็น ธุรกิจออนไลน์ หรือทำธุรกิจเครือข่ายอยู่ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ทำคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ วิธีนี้ก็คือเป็นความลับในการสร้างรายชื่อผู้มุ่งหวังขึ้นมานะครับ อะไรเป็นเป็นสิ่งที่เป็นกลุ่มเป้าหมายในการในการทำการตลาดออนไลน์หรือธุรกิจเครือข่าย มันมีสามหลักๆครับในการทำกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มที่หนึ่งนะครับ ผู้หวังเคยทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อน นะครับ ผมก็อธิบายแบบนี้ครับ ถ้าถ้าเป็นคนที่เคยทำธุรกิจมาก่อน แล้วก็เลิกทำไป คนกลุ่มนี้ครับ เขาจะรู้ว่าวิธีการในการทำการตลาดเครือข่ายออกไปเนี่ยทำอย่างไรบ้าง แต่เราต้องสอนวิธีการของเรานะครับ ให้กับเขาและให้เขาเนี่ยนำวิธีการของเราเนี่ยไปทำงานต่อ และก็ไปขยายองค์กรต่อนะครับ คนกลุ่มนี้ครับจะมี mindset ที่ดีที่สุดนะครับในการทำธุรกิจเครือข่ายนะครับ เราเองจะไม่ต้องสอนอะไร กับคนกลุ่มนี้มากมายสำหรับคนที่เคยทำธุรกิจเครือข่ายไปก่อน และก็เลิกทำ นะครับ ลอง นึกภาพตามนะครับ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่รู้จักคนที่ทำธุรกิจเครือข่าย ลองไปลองไปแนะนำแล้วก็เปิดโอกาสในการทำธุรกิจให้เขาดูนะครับ ส่วนข้อที่สองครับ ผู้มุ่งหวังที่ดีที่สุดนะครับ ในการทำธุรกิจเครือข่าย แล้วก็โอกาสในการที่จะสร้างรายได้กับคนกลุ่มนี้นะครับ นั่นก็คือการที่เราเนี่ยเจาะกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็วิธีการที่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ดึงดูดให้กับผู้คนมากมายเข้ามาหากับเรา เช่นในการทำก็คือเราต้องสอนให้ให้รู้ว่าวิธีการที่จะทำให้เราเองเนี่ยทำการตลาดให้ดีที่สุดนะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่ เข้ามาหากับเราทั้งทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นต้องการการซื้อสินค้า ไม่ว่าจะเป็นต้องการในการ การเข้าร่วมโอกาสในการทำธุรกิจ หรือ การแค่มาทักสอบถาม แต่เราก็ต้องมีวิธีการที่ต้องคุยกับเขา ช่วยแก้ไขปัญหาอะไรก็ทุกอย่างที่เขาทำธุรกิจออนไลน์หรือธุรกิจเครือข่ายของเขาอยู่ นะครับ คนกลุ่มนี้ครับจะตอบรับในการที่เข้ามาทำงานกับเรา เราสามารถถามคำถามนะครับ แล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหาความต้องการของเขา แล้วก็ข้อขัดแย้งในมุมมองของเขานะครับ กลุ่มเป้าหมายพวกนี้นะครับ เป็นกลุ่มเป้าหมายที่อยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ แล้วโอกาสในการสร้างธุรกิจเนี่ยนะครับ มันจะไปมันจะกลายเป็นกุญแจสำคัญ ที่ ความสำเร็จของเรา แล้วก็ความสำเร็จของทีมงานทั้งหมดนะครับ แล้วก็สามารถสร้างตำราหรือคู่มืออะไรบางอย่างที่ทำให้ให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จได้ให้กับเขาไปเลยนะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงวิธีการที่เป็นความล้มเหลวนะครับ หรือว่าเราสร้างคอร์สเรียนคอร์สหนึ่งที่เป็นการพัฒนาตัวเองให้กับผู้มุ่งหวังกับเรา หรือว่าเป็น ทีมหุ้นส่วนของความสำเร็จเรานะครับ เข้าไปแล้วก็สอนวิธีการในการสร้างรายชื่อ list รายชื่อนะครับ นำผู้คนเหล่านี้มาสร้างเป็นผู้นำในองค์กรของเรา เราจะสามารถประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจได้นะครับ แม้แต่ว่าวันนี้นะครับ บางกลุ่มเป้าหมายนะครับ เราคิดว่าสิ่งที่เขากลัวมากที่สุดนั่นคืออะไร นะครับ แล้วก็เราต้องสอนให้เขาเนี่ยวิธีการในการสปอนเซอร์สอนยังไงบ้าง อันนี้ผมผมก็มีวิธีการในการสอนแล้วก็ผมมีสคริปต์นะครับ เดี๋ยวในวิดีโอถัดไปเดี๋ยวผมจะมาสอนว่าสคริปต์ในการคุยกับคนนะครับ อยู่ประมาณ สองถึงสาม กลุ่ม เราต้องคุยยังไงบ้างนะครับ ผมมีสคริปต์ให้ รวมไปถึงธุรกิจที่มีความน่าเชื่อถือหรือไม่นะครับ ที่เราเข้าไปทำในในโอกาสในเรื่องของการทำธุรกิจเครือข่ายนะครับ แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งก็คือการที่เราจะเข้าไปทำธุรกิจเครือข่าย เราต้องเลือกผู้นำที่ดีที่สุด บางคนเลือกผู้นำที่ผิดนะครับ ชีวิตของเขาก็ไม่ประสบความสำเร็จ บางคนเลือกผู้นำที่ดีที่สุดนะครับ นั่นก็คือหมายความว่าชีวิตของเขาก็สามารถเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลหรือสามารถสำเร็จในธุรกิจเครือข่าย หรือธุรกิจออนไลน์ที่เขาทำได้นะครับ ลองคิดดูครับ ไม่มีอะไรที่แตกต่างครับ มันอยู่ที่ความคิดของเราว่าเราจะต้องเริ่มต้นในว่าในการที่เราช่วยเหลือผู้คนได้มากเท่าไหร่ ยิ่งวันนี้เราสามารถช่วยแก้ไขปัญหาช่วยเหลือผู้คน มากน้อยแค่ไหน ในการทำธุรกิจเครือข่ายหรือหรือธุรกิจออนไลน์นี้นะครับ สอนให้เขาเนี่ยรู้ว่าธุรกิจเครือข่าย การทำบนอินเทอร์เน็ตในทางออนไลน์เนี่ยนะครับ เราต้องทำงานยังไงบ้าง แล้วมันสามารถทำให้เราเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ที่บ้านได้จริงหรือไม่นะครับ อันนี้คือเราก็มีวิธีในการที่ช่วย วิธีการในการสร้างกระแสเงินสด นอกจากการสร้างกระแสเงินสดในบริษัทแล้วเนี่ยนะครับ มันมีวิธีการในการสร้างกระแสเงินสดนอกบริษัทด้วย ไม่ว่าจะเป็นการที่เขาไม่ซื้อสินค้ากับเรา เขาไม่ทำธุรกิจกับเรา แต่สามารถที่จะสร้างกระแสเงินสดจากเขาได้ เช่นการทำคอร์สออนไลน์ การ สร้าง host domain การทำบล็อกนะครับ หรือว่าการทำธุรกิจการทำการตลาดบนอินเทอร์เน็ตที่เป็นช่องทางที่ไม่ใช่ในบริษัทนะครับ มันสามารถทำได้จริง แล้วก็ผมเองก็สามารถทำได้อยู่นะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับ เอาละครับ วิธีการและก็แนวทางของผมเนี่ย ผมเองก็มาแบ่งปันในส่วนของการเทคนิคในการทำธุรกิจเครือข่ายธุรกิจออนไลน์นะครับสำหรับวันนี้ผมหวังว่าจะได้แนวทางแล้วก็เทคนิค แล้วก็เคล็ดลับวิธีการนี้นำไปใช้ให้กับอ่า บริษัทของท่านเองนะครับสำหรับวันนี้ถ้ามีคำถามอะไรคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเจอกันใหม่ครับ
It's caught in the crossfire. It's caught in the